อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หวังว่า
ตอนนี้อยู่อยู่ในช่อง Cat Channel วันนี้เราจะมาดูว่าช่วงเนี้ยเรากินข้าวเที่ยง วันนี้เป็นวันรายโย ทุกคนลองดูนี่ มีโรตีเขียวหวานแล้วเขียวหวานแล้วก็
Kami.
ขนมจีน แพะ
Kami.
ขนมปัง
Saat ni dah tiga.
แกงแพะ
หมดแล้วนะเนี่ย
ข้าวอาหรับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กล้วยทอด
น้ำ
ฝรั่ง ไอศครีมหมดแล้ว น้ำแข็ง
เก่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ
ไอ้ข้างในไม่ต้องข้างในไม่ต้องเลย
ในว่าจะ
Saya temu emang. Saya temu emang. Ya temu mak je.
Apa ya Pak?
Kamu.